สวัสดีค่ะ พบกับรายการ YLG Go Night ประจำค่ำของวันที่ 5 สิงหาคมค่ะ วันนี้ทองหวือหวามากเลยค่ะทุกคน ตั้งแต่เมื่อคืนนี้หลังจากที่ทองมีการ break out กรอบ ascending triangle นะคะในโซน 1,980 จนถึงระดับ 1,988 ขึ้นมาได้ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้ต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้ทองก็ไม่หยุดวิ่งเลยนะคะ ผ่าน 1,988 ทะลุ 2,000 เหรียญ ล่าสุดเมื่อเช้านี้ก็ขึ้นไปแตะไฮใช่ไหมคะที่ประมาณ 2,031 ย่อลงมาบ้างแล้วก็ดีดกลับอีกนะคะ ถ้าเราไปดูการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวันจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ หลังจาก break out โซน 1,988 ทองก็หวือหวามากนะคะ ทะลุ 2,000 มาได้ มีไฮเมื่อเช้านี้ในตลาดเอเชียราวๆ 2,031 ย่อลงมาในระหว่างวันแตะโลราวๆ 2,000 กับอีก 9 เหรียญนะคะ ก่อนที่จะดีดตัวขึ้นมาอีกค่ะ ล่าสุดณขณะนี้เองค่ะ โมเมนต์นี้เองทองคำในตลาดโลกมีการทำ all time high ครั้งใหม่ค่ะ บริเวณ 2,000 กับอีก 40 เหรียญนะคะ ก็ถือได้ว่าปีนี้ทองหวือหวาจริงๆ โดยเฉพาะสัปดาห์ 2 สัปดาห์นี้ ทองปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากแล้วค่ะ หลายคนจะถามว่าเอ๊ะจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น เรามาดูก่อนว่า อะไรหรือว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้ทองเนี่ยมีการขยับขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้นะคะ หลักๆแล้วอย่างแรกเลยจะเป็นเรื่องของความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐค่ะ หลังจากที่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาขัดแย้งกันในประเด็น TikTok นะคะ ล่าสุดวันนี้ค่ะสหรัฐก็ทำให้ความตึงเครียดระหว่างสองประเทศเรียกได้ว่ากระพือให้มันลุกลามมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยการส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไปเยือนไต้หวันค่ะ อย่าลืมว่าไต้หวันเนี่ยในมุมมองของจีนก็คือไต้หวันเป็นของจีนนะคะ นโยบายจีนเดียวเป็นสิ่งที่จีนยึดมาตลอดนะคะ การที่สหรัฐมีการส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงในระดับคณะรัฐมนตรีไปเยือนไต้หวัน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้จีนรู้สึกไม่พอใจค่ะทำให้ความตึงเครียดระหว่างสองประเทศเพิ่มสูงขึ้น กระตุ้นแรงซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ไม่ใช่แค่ทองเท่านั้นค่ะที่มีการเข้าซื้อนะคะ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็เป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่นักลงทุนเข้าซื้อเหมือนกันค่ะ พอมีแรงซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเข้ามามากๆ ก็กดดันตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือ bond yield ของสหรัฐให้ยิ่งปรับตัวลดลงค่ะ พอ bond yield ยิ่งลดต่ำแน่นอนก็เป็นปัจจัยหนุนทองในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ได้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยนะคะ นี่คือเรื่องแรก เรื่องที่ 2 เป็นเรื่องของการคาดการณ์ค่ะว่าตัวทำเนียบขาวแล้วก็สมาชิกพรรครีพับลิกันสมาชิกพรรคเดโมแครตจะสามารถบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังรอบใหม่ของสหรัฐค่ะ ด้วยเม็ดเงินนะคะที่เกิดขึ้นมาแล้วจากการทำมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการเงินทางการคลังในช่วงที่ผ่านมา บวกรวมกับมาตรการใหม่ที่เตรียมจะออกมาอีก1ล้านล้านดอลลาร์ทำให้นักลงทุนในตลาดเริ่มคิดแล้วค่ะว่าสภาพคล่องมหาศาลแบบนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่กระตุ้นอัตราเงินเฟ้อให้ปรับตัวสูงขึ้น พอเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นแน่นอนก็จะกระตุ้นให้ตัวสกุลเงินดอลลาร์มีการอ่อนค่าลงมาค่ะ จะเห็นได้ว่าดอลลาร์อ่อนต่อเนื่องนะคะ ณ ขณะนี้เองดอลลาร์ก็อ่อนค่ะ ในระหว่างวันดอลลาร์อ่อนมาแล้วประมาณ 0.55% นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ real yield หรือว่าอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็ปรับตัวลดลงสู่แดน negative หรือแดนติดลบมากยิ่งขึ้นค่ะ ปัจจัยนี้เองค่ะ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่หนุนทองคำให้มีการปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้จนมาถึงณขณะนี้ค่ะ ทีนี้เราไปดูภาพรวมทางเทคนิคดีกว่าค่ะ หลายคนขายออกไปแล้วนะคะ อยากรู้ว่าจุดซื้อเนี่ยควรจะซื้อตรงไหนนะคะ วันนี้นี่คือกราฟค่ะ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ทองคำเนี่ยมีการ break out กรอบ ascending triangle นะคะ ในโซนประมาณ 1,980 กว่าๆขึ้นมาได้เนี่ย break out ปุ๊บ ทองก็วิ่งไม่หยุดเลยค่ะ วิ่งขึ้นมานะคะ จนกระทั่งมีการ retracement ราวๆประมาณ 2,009 นะคะ ถึงประมาณ 2,011 เพราะฉะนั้นโซนนี้จะเป็นโซนแนวรับสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ค่ะ อาจจะแบ่งพอร์ตนะคะ แบ่งไม้เข้าซื้อในโซน 2,009 จนถึงระดับ 2,011 ค่ะ หลุด 2,000 ค่อย stop loss นะคะ แล้วก็ถอยจุดซื้อไปยังแนวรับถัดไป ซึ่งแนวรับสำคัญณขณะนี้จะอยู่ในโซน 1,988 หรือโซนแนวต้านที่ราคาทองคำ break out มาเมื่อคืนนี้นั่นเองนะคะ นี่คือในแง่ของคนอยากซื้อค่ะ คนที่มีทองติดมืออยู่นะคะ วันนี้รอดูค่ะ รอดูว่าทองเนี่ยจะสามารถทะลุผ่านนะคะ ขึ้นไปยืนเหนือโซนประมาณ 2043 ถึง 2041 ได้หรือเปล่านะคะ โซนนี้ก็คือราคาทองคำณขณะนี้เลยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยจะเป็น Fibonacci expansion นะคะที่ 50% นะคะ จุดนี้ถ้าใครมองว่าสูงแล้วนะคะ แล้วก็อยากลดความเสี่ยงก็อาจจะแบ่งขายบางส่วน แต่ว่าโดยรวมแล้วทองคำยังมีโอกาสขยับขึ้นต่อนะคะ แนวที่น่าขายจริงๆเนี่ยจะอยู่ในโซน 2048 จนถึงระดับ 2056 US dollar ounce ซึ่งเป็นกรอบบนของ Up Trend Line สีเขียว แล้วก็เป็น Fibonacci expansion ที่ 61.8% นะคะ นี่คือในแง่ของเทคนิค ด้วยความที่ทองยังเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ก็เป็นกลยุทธ์ในทิศทางขาขึ้นนะคะ ก็คือย่อซื้อทำกำไรระยะสั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมประเมินด้วยค่ะว่า เรียกได้ว่า หน้าตักที่ตัวเองรับได้นะคะ ความเสี่ยงที่รับได้มีอยู่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็อย่าลืมตั้ง stop loss ด้วยนะคะ ที่สำคัญดูว่าปัจจัยดีกว่าค่ะ ปัจจัยคืนนี้ที่เราจะต้องตามนะคะ อย่างแรกเลยจะมีการเปิดเผยตัวดัชนีเรื่องของ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเอกโทษทีค่ะ ตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลขที่ออกประมาณทุ่ม 15 นะคะ คาดการณ์ว่าคราวนี้เนี่ยจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นราวๆ1,200,000 ตำแหน่งนะคะ ก็ต้องดูว่าดีกว่าคาดหรือว่าแย่กว่าคาด อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจจะมีการเปิดเผยช่วง 3 ทุ่มค่ะ เวลาเปิดเผยช่วง 3 ทุ่มจะมีการเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการบริการจาก ISM ค่ะ คาดการณ์ว่าคราวนี้ตัว PMI ภาคการบริการจะอยู่ที่ประมาณ 55 นะคะอ๋อตอนนี้เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ ถ้าออกมาดีกว่าคาด ก็ต้องระวังว่าดอลลาร์ที่อ่อนๆอยู่เนี่ยจะกลับมาแข็งค่านะคะ ในทางกลับกันถ้าหากว่าตัว ตัวเลขนะคะออกมาแย่กว่าคาด ดอลลาร์ที่อ่อนอยู่แล้วอาจจะอ่อนค่าลงไปอีก แล้วก็เป็นปัจจัยหนุนทองคำได้ ที่สำคัญค่ะตอนนี้ทองคำกับดอลลาร์มีความสัมพันธ์ในทิศทาง negative หรือว่าทิศทางตรงข้ามอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นใครที่ลงทุนทองคำอย่าลืมดูกราฟดอลลาร์ประกอบการลงทุนด้วยนะคะ ทีนี้มาดูคำถามดีกว่าค่ะว่า นักลงทุนท่านไหนมีคำถามบ้างไหมเอ่ย มีคำถามไหมคะ โอเค ถ้ายังไม่มีคำถาม เดี๋ยวอาจจะฝากคำถามไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตอบทางหลังไมค์นะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Facebook ของ YLG แล้วก็กด Subscribe นะคะใน Facebook แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่เรื่องแต่เสียดาย
อะไรอ่ะ
พี่เบนออกตอนคน85คน
อ้าว แล้วพี่ต้องทำยังไง
เปล่าแบบคนกำลังเข้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เสียดายคนอยู่
ปกติมันประมาณเท่าไหร่อ่ะ
วันนี้พี่เบนทำลายสถิติตัวเองใหม่เหมือนพี่แชมป์ทำลายสถิติตัวเองใหม่ไปแล้วเมื่อเช้า
เท่าไหร่ของพี่แชมป์
พี่แชมป์ไป125คน วันนี้พี่เบนไป85คน
พี่ว่าตอนเช้าอ่ะ เวลาดี
อืม ด้วย แต่หนู